สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวเต็กกอกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเต็กกอนครปฐมค่ะ มากันหลายคนเลย ไปดูซิมีอะไรให้เรากินบ้าง ปลากรอบ ปลากรอบ นี่หน้าตาสปอนเซอร์ ไม่ใช่น้ำเกลือแร่นะคะ แต่เป็นคนจ่ายตังค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเต็มใจจ่ายเท่าไหร่ <laughs> ดูหน้าแล้วไม่ happy อ่า อันนี้ก็เป็นเมนูเส้นเล็กต้มยำรวมมิตรนะคะ ชามนี้เส้นปลาต้มยำค่ะ
อะไร
น่ากิน อันนี้คือ
เอาสิลูกเอาเลยลูกหนูจะเอาอะไรเอาเลย
หมี่ขาวต้มยำรวมค่ะ ของคุณราณีค่ะ อันนี้ใหญ่โฟค่ะ
มาถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ใหญ่โฟของ เอิร์ธสุดหล่อ กับแม่บึกบึนกับคุณลูก ผู้มีความมึนนิดๆ เป็นยังไงมั่งคะรสชาติ ดูหน้าสปอนเซอร์ก่อน เป็นยังไงมั่งคะ
อย่ามาอร่อยต้องเผ็ด
ใช้ได้ไหมคะ
ป้าทำไมอ่ะ
ใช้ได้ ไหนเอิร์ธกินซิอร่อยไหม อร่อยไหมลูก
อร่อยครับสิ
สุดยอด
กินให้ดูหน่อยซิอร่อยไหม
ดีๆทำดีๆทำเกียบทำดีๆ
อะตอมอร่อยไหมคะ
สุดยอดสิลูกสุดยอดเร็ว
ไหนสุดยอดสิ
ยอ
โอ้โห
ด
โอ้ย อร่อยไหมคะราณี
อร่อยค่ะ
อืม
อืม
มีเกี๊ยวด้วย อือหือ แซ่บอ่ะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างทำร้อนๆค่ะ
คงจะอร่อยนะคะ ทุกคนขมักเขม้นในการกินอย่างมากค่ะ อ๋อ ที่รีบกินนี่คืออะไรนะ
คือกินหมดก่อนกลับก่อน
หมดที่หลังจ่ายตังค่ะ
อ๋อ มีหน้าล่ะ แต่ละคนก็เลยรีบกินอย่างมาก อ่า นี่ก็เป็นเมนูของร้านนี้นะคะ น่ากินมากๆ มีหลากหลายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เย็นตาโฟต้มยำ เกี๊ยวกุ้ง ลวกจิ้ม ก็เมนูก็มีตั้งแต่ น่าจะตั้งแต่สามสิบถึงหนึ่งร้อยเดี๋ยวถามให้ อ่า นี่คือเมนูของที่นี่นะคะ ร้านเต็กกอค่ะ อ่ะบอกหน่อยสิ มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่สามสิบป่ะ
สี่สิบ
ไม่เห็นมีเกี๊ยวสามสิบไหมฮะเมื่อกี้
เกี๊ยวไอ้เกี๊ยวนั่นสิสามสิบ
เออสามสิบถึงเท่าไหร่ สูงสุด สูงสุดอะ ร้อยหนึ่งป่ะ ยำใช่ไหม
ใช่
ยำเต็กกอใช่ป่ะ อ๋อ ถึงร้อยสี่สิบ ค่ะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มต้นสี่สิบบาท ถึงหกสิบบาท เมนูที่นี่มีหลากหลายนะคะ มีขนมขบเคี้ยวเล่นเพลินๆด้วยนะคะ อ่า เฉาก๊วยน้ำผึ้ง เป็นยังไงมั่งคะ
แต่อร่อย
อร่อย
นะคนไม่ชอบหวานนะ มันก็เป็นกลิ่นน้ำผึ้ง
อืม <laughs> มื้อนี้เรากินกันไปเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบหกค่ะ
อ๋อ หกร้อยห้าสิบหกจ้า อ่า อร่อยมากจ้า <laughs> อ้าวลุงได้อะไรกลับไปเนี่ย อ่า ได้ของขบเคี้ยวกลับไปกินเล่นที่บ้าน เป็นยังไงมั่งคะ กินก๋วยเตี๋ยวที่นี่
อร่อยค่ะ อร่อยทุกเมนู
จ้ะ
เมนูหลากหลายทุกเมนู
อ่า ชวนคนมากินหน่อยเซ
อ่า ร้านนี้อยู่ อ่า ถ้าเกิดว่ามาจากทางราชบุรีก็อยู่ก่อนถึงไอ้เนี่ย อะไรนะ แมคโครนครปฐม อือหือ อยู่ทางขาเข้าค่ะ
อืม ถ้ามาจากกรุงเทพ
ถ้ามาจากกรุงเทพก็ เออมันต้องไปยูเทิร์นตรงนู้นอะหนองดินแดง
อืม
แล้วก็วิ่งวนกลับมาประมาณ กิโลครึ่ง
ค่ะ ก่อนถึงแมคโครนะคะ
ก่อนถึงแมคโครใช่
ค่ะ
สุดยอดค่ะ สุดยอด
แล้วอย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ
ช่อง
ช่องยาย่าศิลาค่ะ
ค่ะ
สุดยอด